ปริญญาโทที่เนี่ยใช้เวลาเรียนเพียง 1 ปีครึ่ง คุณก็สามารถจบได้ ถามว่าทำไมต้องเรียนที่ม.บูรพาแน่นอนที่สุดครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพหลีกหนีความจำเจจากกรุงเทพ หลักสูตรของเราไม่มีคำว่าน่าเบื่อ ลองมาเรียนกับเราดูสิ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
สำหรับใครที่ไม่ได้จบสายท่องเที่ยวโดยตรงนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าหลักสูตร ITM ของเรานะคะ เราเน้นสอนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในห้องเรียนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศในห้องเรียนของเรานะคะ เข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เราสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับอาจารย์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆในคลาสเรียนของเรานะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ พวกเราคอยช่วยเหลือกันตลอด อีกทั้งยังมีอาชีพที่หลากหลายทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มองหลายๆมุมมองด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ พวกเราได้ลงศึกษาในพื้นที่จริง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ กับผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และนอกจากนี้นะคะ เรายังอัปเดตเทรนด์การท่องเที่ยวนะคะ ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
ในเทอมแรก นอกจากเราได้ศึกษาดูงานที่กรุงเทพและบางแสน เรายังได้ไปศึกษาดูงาน 2 วัน 1 คืนที่จังหวัดนครนายกอีกด้วยค่ะ โดยได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การไปนั่งเรือชมเขาช่องลม เพื่อดูการบริหารการจัดการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวภายในเขาช่องลมค่ะ
ในเทอมที่ 2 ITM ได้พาพวกเราไปศึกษาดูงานโดยเรือสำราญ ณ ประเทศเวียดนาม เส้นทางแหลมฉบังฟูกวก 3 วัน 2 คืน นับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่หาได้ยากครับ การศึกษาดูงานบนเรือ เราได้ความรู้ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการ การต้อนรับนักท่องเที่ยว และระบบต่างๆ บนเรือ และที่สำคัญบนเรือนั้นมี Entertainment Complex มากมายให้พวกเราได้เรียนรู้ได้แบบไม่รู้เบื่อเลยครับ วันถัดมาเราได้ลงจากเรือสำราญไปท่องเที่ยวยังเกาะฟูกวก สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศเวียดนามครับ ได้เที่ยวชมวัดที่อยู่ริมทะเล ได้ไปซันเซ็ตทาวน์หมู่บ้านอิตาลีที่สวยงามติดชายหาด และเยี่ยมชมแกรนด์เวิลด์ล่องเรือเวนิสบรรยากาศดีมากๆครับ ปิดท้ายด้วยการโบกมือลาจากเรือสำราญ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่หาได้ที่ ITM มหาวิทยาลัยบูรพาครับ